สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับ มาพอกันคือเก่าครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆหวยดัง ๆ จากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะอ่า มื่อนี้นะครับหลังจากกินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วนะครับเซียนขอนแก่นกะ มาวางแนวทาง เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับเรามาสรุปผลกันวันที่ สิบ เดือน สิบสอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะกินข้าวกินปลาแล้วไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องครับพี่น้องอ่ะค่ะถ้าเรียบร้อยแล้วก็มาเบิงมาชมนำกันนะพี่น้องเด้อมาเบิงมาชมนำกันสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สรุปผลวันที่ สิบ เดือน สิบสอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูด สอง กับ หนึ่ง นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เน้นให้ไปที่วิ่งรูด สอง นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น สิบเก้า ประตูได้คือเก่าครับบ่ว่าที่อยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามี สอง กับ หนึ่ง ได้เฮแน่นอนพี่น้อง อ่า มาเบิ่งครับพี่น้อง วิ่งรูด สอง นะครับพี่น้อง วิ่งรูด สอง นะครับ จับคู่ชุดเด่น อ่าเบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้อง จับคู่ชุดเด่น สอง หนึ่ง นะครับพี่น้อง หนึ่ง ชุด เบิ้ลก็คือ สอง สอง นะครับพี่น้อง เบิ้ลก็คือ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง อ่านะครับสำหรับวิ่งรูด สอง จับคู่จอดเน้นๆไปที่ สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด แล้วก็ สอง แปด นะครับ ส่วนวิ่งรูดหนึ่งจับคู่จอดเน้นๆไปที่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง แปด ส่วน สอง หก หนึ่ง หก นะครับ กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง หก สอง หก ตรงกลางนะครับพี่น้องกันทุนไว้นะครับสำหรับเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับ ศูนย์ สาม ห้า เก้า สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า นะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า แล้วก็ ห้า เก้า ครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดสองนะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง เก้านะครับพี่น้องเด้อตัวกันก็คือ สอง ศูนย์ สอง สาม แล้วก็ สอง เก้า นะครับพี่น้อง ส่วนสองห้าเซียนขอนแก่นจับคู่ให้แล้วเด้อครับ อ่ะส่วนวิ่งรูดหนึ่งนะครับจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้านะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้าตัวกันก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเก้านะครับส่วนหนึ่งห้าเซียนขอนแก่นจับให้แล้วครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งครับ ลาวสตาร์ด้วยครับพี่น้องเด้อสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องลาวสตาร์สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องบนสองเจ็ดเจ็ดนะครับล่างหกหนึ่งนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับมาที่วิ่ง สองบนได้อพี่น้องเด้อมาที่วิ่งสองบนนะครับ จับคู่ จอเน้นไปที่สองเจ็ดนะครับพี่น้องแต่ว่าไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้อง ไปอยู่ข้างหน้าก็ถือว่าบ่เข้านะครับถือว่าบ่เข้านะครับเข้าเฉพาะวิ่งบนสองนะครับส่วนล่างนะครับพี่น้อง ล่าง เข้าไปที่วิ่งหนึ่งล่างนะครับจับคู่ ไปที่หนึ่งหกนะครับมาหกหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเข้าคือเก่าครับพี่น้องสำหรับลาวสตาร์จอดเน้นๆไปที่หนึ่งหกนะครับจับคู่ไปที่หนึ่งหก มาหกหนึ่งนะครับ อ่ะมาเบิ่งกันต่อพี่น้องครับสำหรับเฉพาะกิจนะครับบน หกศูนย์ แปดนะครับล่างเก้าสองนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง สองล่างได้พี่น้องเด้อวิ่งสองล่าง จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่นะครับ สองเก้านะครับตัวกันนะครับพี่น้องเด้อที่เซียนขอนแก่นบอกไปนะครับตัวกัน เก้าสองนะครับพี่น้อง จับคู่สองเก้ามาเก้าสองนะครับกะ เข่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อได้คือเก่าครับพี่น้องสำหรับไผทำตามเซียนขอนแก่นบอกได้เฮแน่นอนพี่น้องครับ อ่ามาเบิ่งกันต่อนอยมัดรวมเด้อพี่น้องเด้อนอยมัดรวมรอบพิเศษนะครับนอยมัดรวมพิเศษนะครับพี่น้องบนศูนย์ห้าสองล่างสองสามนะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็มาที่วิ่งสองบนนะครับพี่น้อง จับคู่นะครับ จอดเน้นๆไปที่สองห้านะครับมา ห้าสองเด้อพี่น้องเด้อจับคู่ไปที่สองห้ามาห้าสองนะครับพี่น้อง ถือว่าเข้านะพี่น้องเนาะถือว่าเข้านะครับ ห้าสองสองห้านะครับจอดเน้นๆไปที่สองห้าห้าสองนะครับพี่น้องอ่ะ ส่วนล่างสองสามนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวิ่งล่างนะครับ เข้าไปที่วิ่งสองอีกแล้วพี่น้อง จับคู่กับเลขกำลังวันเด้อพี่น้องเด้อสองสามนะครับ ตรงๆนะครับ เอฟ ซี ไผ่ทำตามเซียนขอนแก่นบอกนะครับก็ได้สองเด้งคือเก่าพี่น้องวิ่งรูดสองล่างก็ได้รวมแล้วก็ได้สองเด้งคือเก่าพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาเบิ่งกันต่อครับน้อยรอบปกตินะครับ บนหนึ่งหกศูนย์ล่างหนึ่งสี่นะพี่น้องเด้อล่างหนึ่งสี่แนวทางของเซียนขอนแก่นบนก็เข้าไปที่วิ่งหนึ่งนะครับจับคู่ไปที่หนึ่งหกนะครับแต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าก็ถือว่าเข้าเฉพาะวิ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเข้าเฉพาะวิ่งหนึ่งนะครับบนส่วนล่างหนึ่งสี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสี่ตรงๆนะครับสำหรับสายวิ่งก็ได้วิ่งหนึ่งบนนะครับพี่น้องวิ่งหนึ่งล่างนะครับพี่น้องอ่าจับคู่จอดเน้นๆไปที่หนึ่งสี่มาหนึ่งสี่ตรงๆพี่น้องอ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นน้อยรอบปกตินะครับพี่น้องครับบนได้วิ่งนะครับล่างได้ทั้งวิ่งได้ทั้งจับคู่เจาะเน้นๆไปที่หนึ่งสี่มาหนึ่งสี่นะครับพี่น้องอ่าดีใจนะเอฟซีตั้งช่องคือเก่าครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งกันต่อพี่น้อง วี ไอ พี นะครับบนเจ็ดหกสองล่างสี่หนึ่งนะครับปกติออกหนึ่งสี่นะครับแต่ว่า วี ไอ พี มาสี่หนึ่งนะครับพี่น้องเด้อบนเจ็ดหกสองล่างสี่หนึ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่งสองบนเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปที่วิ่งสองบนนะครับจับคู่ไปที่สองหกนะครับตัวกันนะครับพี่น้องมาหกสองนะครับพี่น้องเด้อ วี ไอ พี มาหกสองนะครับส่วนล่างนะครับวิ่งหนึ่งล่างนะครับพี่น้องเด้อจับคู่จอดเน้นไปที่หนึ่งสี่มาสี่หนึ่งพี่น้องก็ถือว่าเข่านะครับพี่น้องสำหรับนอยรอบ วี ไอ พี สองเด้งเด้อพี่น้องเด้อได้สองเด้งสำหรับ วี ไอ พี ครับบนเจ็ดหกสองจับคู่สองหกมาหกสองนะพี่น้องส่วนล่างจอดเน้นๆไปที่หนึ่งสี่มาสี่หนึ่งนะครับสองเด้งครับพี่น้องสำหรับนอยรอบ วี ไอ พี นะครับอ่าค่ะดีใจนะพี่ที่ทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อมันนี้ก็ถือว่าปังๆแล้วครับพี่น้องปังสุดๆครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สิบเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสรุปผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะอ่าเซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตนะครับเอาออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อยกลงก่อนนะครับอ่าเราก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกะคอยเฮงๆปังๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆหวยดังๆ จากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่ามาเบิ่งพี่น้อง เด่นวิ่งรูดศูนย์กับเก้านะครับพี่น้องวิ่งรูดศูนย์กับเก้าอ่าครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดศูนย์ด้วยพี่น้องเด้อเน้นวิ่งรูดศูนย์นะครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าครับบ่ว่าสิมาตำแหน่งใดอยู่ตำแหน่งใดนะครับพี่น้องถ้ามีศูนย์กับเก้าได้เฮแน่นอนครับพี่น้องครับอ่ามาเบิ่งครับพี่น้องวิ่งรูดศูนย์นะครับพี่น้องจับคู่ชุดเด่นนะครับศูนย์เก้าหนึ่งชุดเบิ้ลก็คือศูนย์ศูนย์และก็เก้าเก้านะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเซียนขอนแก่นจับคู่ให้แล้วก็เจาะเน้นๆให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับแคปหน้าจอเอาคือเก่าครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิงพี่น้องครับ วิ่งรูดศูนย์จับคู่ เจาะเน้นๆไปที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าแล้วก็ตามมาด้วยศูนย์หกนะครับ วิ่งรูดเก้าจับคู่เจาะเน้นๆไปที่เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า และก็เก้าหกนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นให้ที่สี่คู่หน้าเน้นๆนะครับพี่น้องแล้วก็สี่คู่ท้ายเน้นๆนะครับพี่น้องส่วนตรงกลางนะครับพี่น้องเด้อตรงกลางนะครับตรงกลาง เอฟ ซี ทั้งช่องกะเบิ่งครับพี่น้องตรงกลางนะครับพี่น้องศูนย์สี่เก้าสี่กันทุนไว้ครับพี่น้องกันทุนนะพี่น้องเด้อตรงนี้อ่านว่ากันทุนนะครับพี่น้องตรงกลางกันทุนไว้สำหรับ เอฟ ซี ไหมนะครับยังบ่ทันได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นนะครับว่าเน้นให้ตรงใดนะครับพี่น้องเด้อกะเบิ่งให้จบคลิปเขามาเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปนะครับพี่น้องสิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนนะครับแล้วก็กันตรงไหนนะครับพี่น้องเด้อเน้นให้ที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายนะครับพี่น้องเน้นให้ที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้าย ส่วนตรงกลางศูนย์สี่เก้าสี่กันทุนไว้พี่น้องอ่ะมาเบิ่งเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับเลขกำลังวันนะครับพี่น้องหนึ่ง สอง สี่ แปดนะครับหนึ่ง สอง สี่ แปดสามารถนำมาวิ่งกันได้ที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ หนึ่ง แปด สอง สี่ สอง แปด แล้วก็สี่ แปดครับพี่น้อง อ่ะเฮาวินกันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ สอง แปดแล้วก็สี่ แปดพี่น้องอ่ะ บาทนี่มาเบิ่งครับพี่น้อง วิ่งรูดศูนย์กับเก้านะครับ สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าพี่น้องครับวิ่งรูดศูนย์จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดตัวกันก็คือศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ แปดนะครับน้องศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปดนะครับน้องส่วนศูนย์ สอง ศูนย์ สี่เซียนขอนแก่นจับคู่ให้แล้วพี่น้องครับศูนย์ สองเน้นให้พร้อมนะครับส่วนศูนย์ สี่กันทุนด้วยพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันต่อครับ วิ่งรูดเก้าจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่และ เก้า แปดพี่น้อง เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่และเก้า แปดนะครับ เซียนขอนแก่นกะ เจาะเน้นๆไปที่เก้า สอง นะครับพี่น้องส่วนเก้า สี่กับกันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันก็คือหนึ่งนะครับเก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า แปดนะครับพี่น้องตัวกันเก้า หนึ่ง เก้า แปดส่วนเก้า สอง เก้า สี่เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ นะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน เรอย่าเจ็บอย่าจน รวยๆเฮงๆปังๆไปน้ำกันด้วยครับพี่น้องสำหรับวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองเนาะพี่น้องเนาะขอให้เฮงๆปังๆไปน้ำกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับด้วยพี่น้องเด้อขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้อง จ้ะคือเก่าแล้วครับพี่น้องให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ทุกคนนะครับอยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับพี่น้องให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นกับสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่เลยครับพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ยังบ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นนำเด้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้องจะได้รับข่าวดีข่าวสารดีๆที่เซียนขอนแก่นนะครับ นำเสนอไปนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับเซียนขอนแก่นนำเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ทั้งช่องคนใดที่กดติดตามแล้วก็บ่ต้องกดติดตามอีกนะครับ คนหนึ่งนะครับ คนเดียวกดติดตามได้หนึ่งครั้งนะครับ นะครับ พี่น้องคนเดียวกดติดตามได้หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันเด้อพี่น้องเด้อกดได้ทั้งวัน ส่วนกดติดตามคนหนึ่งกดได้ครั้งเดียวครั้งเดียวเด้อพี่น้องเด้อคนหนึ่งกดติดตามได้หนึ่งครั้งนะครับ ส่วน กดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันครับพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้เซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ